ก่อนพี่ก่อนที่ผมจะให้ไปขอถามหน่อย ผมท่องคาถาให้ฟังจำได้ไหมครับ ขอบคุณครับยังไม่จากกันลืมละปรากฏผมพูดไวยังกับจรวดคุณลืมพี่ขออภัยนะผมเป็นคนที่พูดสั้นและไว ถ้าพี่บอกว่าลืมนี่คาถาครับผมให้คนละใบพี่เอาไปท่องท่องที่ไหนเงินไหลที่นั่นท่องทุกวันหลุดหนี้ไวใครจำขึ้นใจหยิบลอตเตอรี่จะถูกเลขหกตัวแจกให้ฟรีคนละใบและในคาถาใบนี้ไม่รู้ชอบหรือเปล่าถ้าใครชอบยิ้มให้ผมหน่อยนะ ชอบเล่นหวยไหมครับ ชอบเล่นหวยไหมครับชอบเล่นหวยไหมครับ ขอบคุณพี่ผมชอบ ถ้าเจอลอตเตอรี่ซื้อไว้คนละใบสาธุต่อหน้าไฟพี่ สาธุต่อหน้าไฟพี่ สามตัวงวดที่ผ่านมาเจ็ดหกสาม อ๋อเดี๋ยวก่อนฮะ ตะกรุดหลวงปู่อยากได้ไหม อยากได้ตะกรุดหลวงปู่ถามจากใจจริงอย่างลูกผู้ชายพี่นับถือท่านไหม ถ้าพี่นับถือหลวงปู่พี่เดินทางไปหาท่านอยากได้ของท่านพี่ต้องไปแลกเปลี่ยน คำว่าแลกเปลี่ยนหมายถึงยกครูบูชา ที่วัดบูชาครูร้อยเดียวที่นี่ก็เท่ากัน ผู้ชายคนที่รับตะกรุดมาคือตัวผมอ่ะพี่น้องท่านผู้ชมดูดิว่าผมรับจากมือจากมือหลวงปู่มาจริงหรือเปล่าเอาละเดี๋ยวผมจะขอพรหลวงปู่ให้จับตาดูครับ
ข้าจะไปนมัสการพระเกศ
สาธุ
พระจุลามณีเจดีย์สถาน
อ๋อเดี๋ยวก่อนพี่ลืมบอกไปข้อหนึ่ง ใครบูชาตะกรุดหลวงปู่ไปไม่ต้องไปเลี่ยมนะพี่นะเพราะว่าตะกรุดท่านเลี่ยมมาเรียบร้อยละมีหัวห้อยคอให้เรียบร้อยพี่น้องมีสร้อยไหมมีน้องมีมีถ้าพี่มีสร้อยพี่ห้อยคอมันผมเลยพี่รวมกับพระก็ได้ของพระไม่เป็นไรนะรวมกับพระองค์อื่นก็ได้นะครับแต่ถ้ายังไม่มีสร้อยห้อยตะกรุดหลวงปู่พี่รอหน่อยได้ไหมล่ะสักสิบกว่าวันเดี๋ยวพี่จะมีสร้อยห้อยตะกรุดหลวงปู่ท่านคนละเส้นท่องคาถาท่านบ่อยๆนะและให้สังเกตตัวเองหน่อยจะถูกหวยเรื่อยจะถูกหวยเรื่อยจะถูกหวยเรื่อยเงินจะเหลือเก็บเหลือใช้เหลือกินเหลือจ่ายอย่าขายต่อนะเพราะหลวงปู่สร้างเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วพี่อ่ะผมขอมอบให้ครับ ท่านสั่งผมว่าให้นำตะกรุดท่านไปมอบให้เฉพาะคนยกมือเป็นพี่งงไหม หลวงปู่ทำไมต้องให้โยมยกมือครับมือพี่น้องมีลายมือดวงพี่น้องอยู่ที่ลายมือ ใครยกดวงเลยหัวรับตะกรุดหลวงปู่ได้ดวงคุณจะเป็นเศรษฐีมีเงินล้านคุณจะมีรถมีบ้านมีเงินมีทองมีความสุขอยากรวยไหมพี่อยากรวยไหมพี่อยากรวยไหมพี่ อยากมีไหมครับขอบคุณครับพี่ที่อยากรวยอยากมี อ้าวยกมือรับเอายกครูบูชาร้อยเดียวค่ายกครูไม่แพงไม่มาก ท่านผู้ชมครับให้ลูกหลานได้พึ่งพาอาศัยลูกหลานอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดรวยทุกคนพี่นำเงินนำทองมาสู่บ้านปลูกบ้านหลังใหญ่มีน้องท่าน